อันนี้เย็บพับริม ตรงป้ายเปิดนะคะ เย็บริมป้ายเปิด ชิ้นหน้านะคะ ที่จะเป็นสาบประกบกันไว้ กันมันรุ่ยนะคะ เราโค้งริมแล้วแต่เราต้องมาเย็บริมไว้อีก โค้งริมผ้าแล้วเราจะต้องมาเย็บอีกนะคะ กันนานไปมันก็จะ ลุ่ยนะคะ ต้องมาเย็บเก็บไว้ ประมาณตีนผีหนึ่งนะคะ เรียบร้อย ปึ๊บนะคะ เราก็จะได้แล้ว พับริม ด้านนี้มันก็จะไม่ กันลุ่ยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเนาชิ้นหน้า ป้ายใส่กันนะคะเนาไว้ เพื่อเรา จะเอาไว้ประกบชิ้นหลังนะคะ มาเนาก่อน ใช้ด้ายเนาสีขาวนะคะ นี่คือด้ายเนา ใส่ด้ายเนานะคะ ได้เสร็จแล้วเราก็จะเลาะออกอีกทีนึง กันเคลื่อนนะคะชิ้นหน้า สองชิ้นประกบเข้ากันนะคะ ใช้เข็มหมุดกัดซะก่อนนะคะ ตามรอยที่เรากดรอยไว้นะคะ ทีนี้เราก็จะเนาตาม รอยที่เราใช้เข็มหมุดกัดไว้นะคะ ดูกันเลยค่ะ ย้ำไว้อีกหนึ่งรอบนะคะ เข็มหมุดออก เราไปรีดมาแล้ว เราก็มาประกบใส่กันนะคะ ชิ้นหน้าต่อชิ้นหน้า ต่อไปเราจะเย็บชิ้นหลังนะคะ เย็บเกล็ดชิ้นหลังนะคะ เสร็จเรียบร้อย นี่ค่ะ เรียบร้อย ชิ้นหน้านะคะ เรามาเย็บชิ้นเกล็ดชิ้นหลังกันต่อนะคะ ชิ้นหลังมาแล้ว ไปต่อกันที่ชิ้นหลังนะคะ เย็บเกล็ดกันต่อค่ะ ตัดตามรอยกิ้งเหมือนเดิมนะคะ ใช้เข็มหมุดประมาณ3 อันนะคะ ตัดตามรอบ ค่ะ เราก็จะเย็บนะคะทีนี้ เย็บกันต่อค่ะ เสร็จแล้ว อีกหนึ่งข้างนะคะ กันเลยค่ะ อ้าว ได้หมดนะคะพี่น้อง ได้หมดค่ะ เสียได้ใหม่ก่อนนะคะ อ้าวก็สวยออกก่อน โอ้ยมันขาดพี่น้อง มันขาด มันขาดจ้า ได้ดิฉันขาด ไปกันเลยค่ะ มาแล้ว มาแล้ว ได้อีแม่ขาด มาค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ ทำงานอย่างมีความสุขนะคะ งานคือเงินค่ะ เงินคืองานบันดาลสุข นี่ค่ะ ชิ้นหลังนะคะ เรียบร้อย ทีนี้เราจะเอามาชิ้นหลังประกบชิ้นหน้านะคะ แล้วเราจะเข้าซิปนะคะ ดูกันเลยค่ะ ค่ะ มาแล้วค่ะ กัดรอยต่อให้ลายตรงกันนะคะ มิฉะนั้นมันจะไม่สวย ลายมันก็จะไม่ตรงกันนะคะ ปึ๊บ มาแล้วค่ะ ลายแล้วนะคะ จะอยู่ประมาณไหน ปึ๊บ ซิปนะคะ จะง่ายไป มันเบี้ยวนิดนึงที่เรากิ้งไว้ เราก็จะมาขีดออก ซิปเราอยู่ประมาณนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเย็บ เราจะต้องมาดูชายด้านข้างก่อนนะคะ ต้องให้มันตรงกันนะคะ เราก็ต้องมากัดก่อนนะคะ ใช้เข็มหมุดกัดลายให้มันตรงกันนะคะ ถ้าไม่ตรงเราต้องมานั่งเลาะใหม่ เสียเวลานะคะ ตัดปลายนะคะ ทุกอย่างต้องเนียบนะคะ งานไซส์นะคะ ไม่ใช่งานไซส์นะคะ นี่วัด ตัวลูกค้าเลยนะคะ เอวเท่าไหร่สะโพกเท่าไหร่ความยาวเท่าไหร่นะคะ จะมีเอว สะโพกบนสะโพกล่าง เราต้องวัดเป๊ะนะคะ ใส่แล้วจะพอดีตัวไม่คับไม่หลวมจนเกินไปนะคะ